ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกและไม่โกทุกท่านครับ สวัสดีชาวการ์ดเกมทุกท่านด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ค้างคาไว้ครับเหลืออีก4ซองนะครับผมนะ4เล่มด้วยกันนะครับผมทั้งที่ เปิดมาได้เยอะแล้วนะแต่รู้สึกถึงความติดครับไม่พอใจครับในสิ่งที่ได้มา <laughs> เกิดมีอาการนะครับผมระโมบร่มมากนิดนึงนะครับจากข้างหลังครับโอ้โหผมพยายามที่จะ จัดเรียงให้ดูสวยงามแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับผม <laughs> เอาละครับมาดูกันครับว่าในปิกาจูซอง 25 ปีนี่นะครับแล้วก็ซันมูนศึกตำนานที่เป็นรูปมิวกับมิวโทเนี่ยนะครับผมรวมถึงฟิวชั่นอาร์ตนะครับผมแล้วก็การ์ด promo จะเป็นอย่างไรบ้างเฮ้ยผมรู้สึกว่าทำไมการ์ดมันหนักๆครับ ฉบับนี้ครับเล่มนี้ครับ ซองนี้ครับรู้สึกหนักๆครับผมขออนุญาตเปิดซองนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเอาละครับมาดูกันวันนี้อยู่กับแนวนอนนะครับผมก็เพื่อที่จะให้พื้นที่ด้านหลังนี่นะครับนี่สวยงามนะครับอย่างที่เห็นนี่นะครับผมนิดนึงนะแหมดีก็เจอสีฉากที่เป็นสีทองๆนะครับมาดูกันครับโอ้ขอบคุณกล้องมากที่โฟกัสได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับโอเค เรามาดูกันครับว่า ในซองของศึกตำนานเนี่ยนะครับที่มีเจ้ามิวทั้ง2มิวเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมมาดูกันเลยนะ ขอให้ได้ตัวดีๆครับขอให้ได้ตัวแร่ๆขอให้ได้ตัวเด็ดๆนะครับผมจะเอาไปขายต่อนะ <laughs> เก่งกำไรนะครับ โอ้โหเอาละครับผมมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในหน้าจอที่เอากลับหัวอีกแล้วครับ หน้าจอ แนวนอนนะผมรู้สึกเหมือนมันจะ ลักษณะแบบ ช้าๆนิดนึงนะผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเพราะกล้องผมหรือเปล่านะครับเอาละครับมาดูกันใกล้ๆครับ วันเวิร์กเหรอครับตัวนี้โอ้โหเอ้ามีการ์ดฟอยล์ข้างหลังแล้วครับแอบเห็นครับนี่ครับโอ้โหวิงวิงครับวิงวิงครับมีแอบเห็นครับ ตัวต่อไปเลยครับแฟบ เดนเดนเน่มาครับกำลังกินผลไม้แบบน่ารักเลยนะครับผมโอ้เดนเดนเน่ครับ ราลันเทลเหรอครับโอ้โหอย่างสวยครับตัวนี้ทำไมไม่เคยเจอยังไม่มีในโปเกมอนโกใช่ไหมครับ แล้วเราก็เห็นวิงวิงอยู่ด้านหลังแล้วครับภาวนาให้เป็นตัว V แล้วกันครับจะได้ไม่เกลือมากนะครับผม <laughs> โบคูเรครับผมโบคูเรนะครับเอาละครับ ไปที่4ครับแล้วข้างหลังเนี่ยนะครับเป็นวิ่งมาแล้วครับโอ้โห มันมีกี่ใบเนี่ย1 2 3ไปแล้วนะ นะครับ3ใบแล้วนะครับ ใบต่อไปครับเป็น การ์ดเทนเนอร์อ้าวการ์ดพลังงานครับผม โอ้ได้พลังงานไฟฟ้ามาครับเดี๋ยวมาดูตัวสุดท้ายกันครับว่าจะเป็นอะไรครับเป็นการ์ดฟอยล์แน่นอนครับโอ้โหแต่กลัวจะเป็น วิงวิงธรรมดานะครับกลัวจะไม่วีครับโอ้นั่นไงครับ เป็นการ์ดพื้นฐานธรรมดาครับโอ้โหโซกาเลโออีกแล้วครับผม เป็นการ์ดฟอยล์ของโซกาเลโออีกแล้วครับโอ้โหไม่ได้ลุ้นครับรอบนี้ เป็นการ์ดฟอยล์เฉยๆนะโอ้โหมีการเซ็งๆนิดหน่อยนะครับผมมาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอ้ก็ตอนนี้นะครับผม รู้สึกหวาดเสียวแล้วนะครับได้ตัวดีๆเป็นหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือเจ้าแกลลอบใช่ไหม นะครับแกลลอบที่ผมก็เพิ่งไปรู้นะครับไปหาข้อมูลว่าจริงๆตัวนี้เป็นระดับ AA นะครับผมSR AA นะครับใบนี้ตกอยู่นะครับที่ขายใน Shopee เลยนะ850นะ <laughs> คุ้มแล้วครับผม <laughs> โอเคครับ มาดูเจ้า ฟิวชั่นอาร์ตตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวใหม่ล่าสุดก็ขอไว้เปิดล่าสุดแล้วกันครับขออนุญาตเปิดเจ้าปิกาจูก่อนเลยนะ โอ้โหเจ้าปิกาจูนะครับผม25ปีของเราอีกรอบนะครับมาลุ้น1ซองกับมิว shiny นะครับมิวสีทองกันดีกว่านะ <laughs> ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผมเอาละครับมาครับเปิดด้านหน้าเลยนะปิกาจูแฟบโอ้ ได้พลังงานพื้นฐานเป็นธาตุเหล็กใช่ไหมเนี่ยนะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวมาใกล้ๆกล้องหน่อยนะ ความเหลื่อมนี่มันสุดยอดจริงๆครับชุดนี้88บาทเนี่ยคุ้มจัดๆนะครับเอ้า แล้วเห็น ขอบอ๋อเป็นขอบเงินธรรมดาครับไม่มีอะไรนะโอ้โหคอสโมมครับมาแล้วครับ การ์ดฟอยล์ธรรมดาครับ แล้วก็เซอร์เนียสครับผม แล้วก็ โอ้โหอีเวนทรอครับ อีเวนทอร์นี่ก็มาบ่อยเหลือเกินนะครับผมโอ้แล้วก็สุดท้ายครับเอ๊ะจะกล้องไปซูมด้านหลังทำไมครับ สุดท้ายครับเป็น การ์ดฟอยล์ครับ ฟอยล์ที่เป็นตารางครับโอ้แล้วก็เป็นเตียก้าครับพื้นฐานครับ โอ้เป็นฟอยล์ตารางครับเตียก้าครับโอ้หมดลุ้นไปครับรอบนี้ครับก็อดไปนะครับผม โอ้โหเซตนี้ครับ ได้เป็นฟอยล์แบบพิเศษมาแค่นั้นเองนะครับผมเตียก้าครับอาจจะมีราคาในอนาคตครับสายสะสมนะครับก็เก็บไว้นะครับผม ก่อนที่จะไปดูฟิวชั่นอาร์ตกันนะครับแหมอยากได้ตัว rare ของฟิวชั่นอาร์ตเหลือเกินครับเรามาลุ้น25ปีกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม กับการ์ด promo นะครับการ์ดพิเศษตัวนี้นะครับผมมาดูกันครับว่าผมจะได้ตัวอะไรที่ rare เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับอ่ะ มาดูกันครับผม เอาละครับเดี๋ยวผมต้องเอาคลิปมาต่อกัน2คลิปแล้วครับณเวลานี้นะครับเดี๋ยวดูกันครับว่าเราจะได้อะไรนะ มาแล้วครับผมกับการ์ด promo นะครับผมเนี่ยเปิดที่ด้านหลังเลยนะครับนี่ครับเราจะได้ลุ้นกันแล้วครับว่าใบนี้ของผมเนี่ยนะครับจะได้ตัวอะไรนะ นะครับจะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเอาธาตุเหล็กมาประกบก่อนครับเผื่อจะได้ ออกมาเป็นพลังจิตนะครับมิวหรืออะไรสักอย่าง <laughs> เอาละครับมาดูกันครับโอ้เป็นขอบอย่างนี้ครับ กลัวว่าจะได้เจ้าซาราโกซ่าเอ้ยใช่ไหม ไม่ใช่ซาราโกซ่าสิครับโอ้โหเลคัวซ่าครับกลัวว่าจะได้เลคัวซ่าซ้ำนะครับผม อ้าวเป็นสีทองครับเฮ้ย แปลกๆแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นมิวนะ เหมือนจะเป็นมิวนะครับรอบนี้เป็นสีทองครับเป็นสีทองแล้วก็มีตัว กลับหัวครับกลับหัว <laughs> มี120มาอะไรไม่รู้120ครับ <laughs> แล้วก็เป็นการ์ดพื้นฐานมิวครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ มิว 2EX ครับตัวนี้สีทองที่เป็นแบบ วิงวิงเลยครับจัดๆเลยครับ ตัวนี้ก็สมควรจะเก็บนะครับผมเป็นอีกหนึ่ง item rare นะครับของชาวไทยเราเลยนะโอ้โห ได้มิวมาอีกหนึ่งตัวครับสุดยอดมากครับผม เอาละครับ หาดูหาชมได้ยากมากๆเลยครับเอานี่วางตรงนี้ครับเพื่อนๆจะได้เห็นด้วยนะโอ้โหสุดยอดครับ ยิ่งวางที่พื้นยิ่งสวยครับ โอ้โหมาครับอีก1นาทีสุดท้ายนะครับเรามาเปิดฟิวชั่นอาร์ตกันดีกว่านะครับมีมาซองเดียวครับผมเขาเปิดกันเป็นกล่องครับเราเปิดกันทีละซองนะ <laughs> แหมหลังจากที่เซ็งเจ้า25ปีเมื่อสักครู่นี้เกลือไปแล้วนะครับรอบนี้ครับมาดูกันครับฟิวชั่นอาร์ตจะได้ตัวอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ เอาละครับผมมา ดูกันครับ มัสึกุมะใช่ไหมเอ่ย นะครับตัวนี้ร่าง2นะแฟบ หุย เอลิคิเทลไม่เคยเจอมาก่อนครับตัวนี้นะครับเป็นใบสะสมของเราได้นะครับผมเอลิคิเทลนะครับผมโอ้ด้านหลังไม่มีฟอยล์แล้วครับเพื่อนๆครับได้เกลือแน่นอนครับเอเนโคครับผมรอบนี้ โอ้โหแล้วข้างหลังไม่มีฟอยล์เกิดมาครับนี่ครับ นามาโคบูชิครับผมแล้วก็สุดท้ายก็เป็น มาราคัจจิไปครับโอ้โหฟิวชั่นอาร์ตครับเกลือไปเต็มๆเลยครับผม ฟิวชั่นอาร์ตครับโอ้โห5ใบนี้นะครับ1 2 3 4 5นะครับผมอเนจอนาถมากครับลืมใส่อะไรมาหรือเปล่าวะ <laughs> ในฟิวชั่นอาร์ตนะครับลืมใส่อะไรมาหรือเปล่า เมื่อกี้นี้ทำไมเปิดซองนั้นได้ตั้ง6ใบครับ <laughs> แล้วครับไม่เป็นไรนะครับน่าจะเป็น เป็นโปรโมชั่นเข้าไปนะครับ ทำไมมีแค่5ใบวะ1 2 3 4 5หายไปไหนใบหนึ่งหรือเปล่า <laughs> เอาละครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็น่าจะได้มิวนี่แหละครับที่เป็นพิเศษขึ้นมานะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดี